สวัสดีครับ นั่นยัง สวัสดีครับ พบกันวันเสาร์ที่ 18 มีนาคม 2566 นะครับผม ก็วันนี้ เราจะมาเชียร์ สองสาวไทยนะฮะ เดี๋ยวขอเช็คระบบเสียงแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ลุงโจได้แปะลิงก์สัญญาณให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเชียร์โมเมกับเตยกันเนาะ โอเค สัญญาณมาแล้ว ก็สัญญาณ ที่แปะไว้ให้นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีโฆษณาเยอะหรือไม่อะไรยังไง เอาลิงก์นี้ไปก่อนนะครับผม ก็ขออนุญาตแชร์ข้อมูลฮะเหลือประมาณ 7-8 นาทีนะครับ ระหว่างรอสัญญาณ เช่นเคยนะฮะ เราก็มาดูข้อมูลกันก่อนนะครับ วันนี้เป็นโฮมเกมของ Ogayama Seagulls นะฮะ น้องโมเมเปิดบ้านต้อนรับ เตยหัตถยามรุงสุขนะฮะ โมเมจะใส่สีเหลืองส้มนะฮะ หัตถยามรุงสุขก็สีแดงนะครับ โมเมอยู่อันดับ 11 ชนะ 8 แพ้ 22 ส่วนเตยอันดับ 7 ชนะ 13 แพ้ 17 ก็เรียกได้ว่าเตยนี่ปลอดภัยไปแล้วนะฮะ ส่วนโมเมก็ลุ้นนะฮะ ลุ้นหนีอันดับท้ายๆนะฮะ อันดับ 11 12 จะต้องไปเล่นเพย์ออฟนะครับผม ส่วนอันดับ standing ล่าสุดณขณะนี้ อันดับ 1 ก็คือโทเลนะครับ อันดับ 2 ไซตามะอากิโอ อันดับ 3 ก็คือแนน ทัดดาวสัญญาณตอนนี้มาแล้วนะครับ อันดับ 4 สปริง อันดับ 5 NEC อันดับ 6 ก็จะเป็นเดนโซ อันดับ 7 ก็เป็นเตยโตโยต้า อันดับ 8 ฮิตาชิ อันดับ 9 PFU บูแคส อันดับ 10 คุรุเบะตอนนี้คุรุเบะก็จะแข่งกับ PFU บูแคสเวลาเดียวกันเนาะ เราเลยเลือกถ่ายคู่ โอกายามะเพื่อจะได้เชียร์ทั้งเตยกับโมเมนะฮะ โอกายามะอันดับ 11 ฮิเมจิอันดับ 12 นะครับ ก็คุรุเบะชนะ 9 แพ้ 21 ส่วนโมเมนะครับชนะ 8 แพ้ 22 ส่วนคะแนนโมเมมีมากกว่านะฮะ 28 ก็ เรียกได้ว่าทั้งโมเมกับทั้ง น้องบีมก็พยายามหนีกันตกชั้น ส่วนอันดับผู้ทำสกอร์สูงสุดนะครับเช่นเคยนะครับอันดับหนึ่งก็เป็น ไดเนียลคาสิโนนะฮะ730คะแนน คิดว่าจบฤดูกาลนี้น่าจะทะลุ800แน่ๆเลยนะส่วนอันดับ2ก็จะเป็นคูลานนะฮะอันดับ3ก็มายูของทีมโทเลนะฮะอันดับ4ก็ ของ เนริมานอันดับ5โคกะจริงๆ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาถ้าน้องบีมไม่ป่วยนะแล้วก็ลงเล่นนี่น้องบีมน่าจะกลับมาเป็นอันดับ5เป็นครั้งแรกนะที่น้องบีมไม่ได้ลงนะ ก็เลยทำให้อันดับ ตอนนี้อยู่เป็นอันดับ6ส่วน number of block จำนวนบล็อกต่อเซต ก็เตยหัตถยาก็แซงทัดดาวนะฮะ 0.7 0.69 ก็เรียกว่าใกล้เคียงกันนะครับ รู้สึกสัญญาณภาพน่าจะมาแล้วเดี๋ยวลุงโจขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ ลุงโจได้แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับสัญญาณภาพ ตอนนี้สัญญาณภาพมาแล้ว กดเข้าไปดูได้เลยนะครับตอนนี้ก็กำลัง แนะนำนักกีฬาแล้วก็เอาอันดับ Challenge Match ก็คืออันดับที่ 11 ที่ 12 นะฮะแล้วก็ อันดับ 1 ถึงอันดับ 4 นี่ก็จะเจอกันหมดตอนนี้นักกีฬาก็ เรียกได้ว่าพร้อม ที่จะใกล้ทำการแข่งขันนะฮะ เดี๋ยวลุงโจขอ เช็ค ลิงก์ที่วางนิดหนึ่งนะครับ คู่นี้ คาดหมายว่าน่าจะมีคนไทยเชียร์อยู่เยอะเพราะว่ามีทั้ง น้องโมเมแล้วก็เตยหัตถยานะครับ ส่วนคู่น้องบีมอยากชมเหมือนกันแต่เวลามัน เวลาเดียวกันเลยนะครับ และที่สำคัญเราก็ไม่แน่ใจน้องบีม ไม่รู้ว่าป่วยแล้วก็ จะได้ลงเล่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ ไปไหนละสัญญาณเมื่อกี้มาแล้ว สวัสดีครับ CSC 142นะครับ สวัสดี High Roser เดี๋ยวจะเช็คสัญญาณแป๊บหนึ่งโอเค ตอนนี้นักกีฬาลงสนามแล้วนะครับ
高千穂監督も紹介されました。ホーム岡山シーガルズ。セッターの宇賀神瑞希を先頭にスタートメンバー入っています。両チームの全メンバーです。外れているのが
สำหรับ 5 เกมล่าสุดนะครับของ Toyota นี่ แพ้ 4 ชนะ 1
井ノ浦、安田、
ส่วนคุโรเบะเหมือนกันนะครับ
中前田、
แพ้ 4 ชนะ 1 เหมือนกันนะครับ
松本が隠れています。
ลุงโจได้แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับแก้วก้านะครับ ก็ตอนนี้ก็แนะนำนักกีฬาตัวจริงลงไปในสนามนะ
では、両チームのスタートのメンバー、改めて確認していきます。始球式もこの後行われます。
ตอนนี้ก็รอสัญญาณจากกรรมการนะครับ
岡山県総合グラウンド体育館、岡山市での試合です。
รู้สึกจะให้
エスコート
ตัวแทนเด็กน้อย
決めました選手の始球式。
เปิดบอลนะครับ ใส่เสื้อขาว ปักหมายเลขอะไรเลข7หรือหมายเลข1นี่เปิดบอลอ้าวไม่ข้าม ก็เป็นกิจกรรมฮะ เอาใหม่
もう一回。
ขออีกครั้งหนึ่ง ข้ามไปเรียบร้อย ก็เป็นการเปิดบ้านต้อนรับ พี่เตยนะฮะ เท่าที่ดูตอนนี้รู้สึกโมเม line up ไม่ได้เป็นตัวจริงนะเท่าที่ดูตอนนี้นะเดี๋ยวขอดูอีกที่
見事な始球式となりました。
ฝั่งนี้ เตยเป็นตัวจริงนะครับ
赤のユニフォーム、アウェー、トヨタ岡
มี สุดะ คาสติโน เตยนะครับ
セッター山上、オポジット中ミドル須田とハッタヤ、
ชิกิฮาระ แล้วก็ลิเบโร่ก็ยูกะหมายเลข
敷原固定
13นะ
リベロ立石が登録されています。
ฝั่งนี้ก็จะเป็นนากาโมโตะ
セッター宇賀神オポジット遠藤、
เซตเตอร์ก็จะเป็นมิยาชิตะ
アウトサイドヒッター高柳と中本。
リベロ船田です。今日はスパイクは第1セットスタート。
ชิกิฮาระโตโยต้า หมายเลข1นะครับหัวเสา
なかなかメインメンバーでは戦わない岡山。
วัย21นะสูง177เซนติเมตรนะครับจะเป็นผู้เสิร์ฟในลูกแรกนะฮะนัดที่แล้วเธอทำไป7คะแนนนะครับสำหรับชิกิฮาระนัดที่แล้วก็เล่นไม่ค่อยออกเหมือนกัน
サーブ
ลิเบโรลองไว้บอลเร็วโอ้โหแต้มแรกเป็นของ ทีมเด็กนะฮะ โอกายามะ แล้วก็นากาเสะหมายเลข26จะลงไปเสิร์ฟนะครับนากาเสะนี่ก็เป็น middle block 24นะฮะสูง180นะอายุ24นะครับนากาเสะเสิร์ฟ ลิเบโรยก โอกาวะตี
敷原、大川のアタック。
ก็ เป็นการทักทายโอกาวะอีกครั้งหนึ่งหยอดเรียบร้อยนะฮะตบไม่ผ่านลูกที่2โอกาวะหยอดนะครับเป็นแต้ม เสมอกัน1-1ครับ
トヨタ車体の1点目です。
ก็วันนี้ก็ใส่ชุดสีแดงนะครับของทางด้าน โตโยต้า ในจออยู่ด้านซ้ายมือนะโตโยต้าเสิร์ฟนะครับ
ครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับคู่นี้นะครับศึกสายเลือดนะครับศึกสายเลือดนะ
เสิร์ฟกิ๊กผ่าน
คู่น้องบีมนะครับ วันนี้น้องบีมไม่ได้ลงแข่งขันอีกแล้วนะครับ น้องบีมไม่ลงอีกแล้วนะครับสำหรับคุโรเบะนะครับ
คาสิโน
PFU นะ ก็น่าจะมีพี่หลายท่านนะครับย้ายไลฟ์มานะครับย้ายไลฟ์มาจากไลฟ์นู้นนะครับ
โอ้ ยังไม่ผ่านฮะ ลิเบโรลองไว้
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเด้อนะครับ
ชิกิฮะ
วันนี้แข่งขันพร้อมกันนะครับ แต่อีกคู่หนึ่งบีมไม่ได้ลงนะครับ ก็น่าจะย้ายมาดูคู่นี้กันนะครับย้ายมาดูคู่นี้กันนะ
ฟังดูนะฮะเหมือนกันนะเราก็เดา
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ 13 นาฬิกา
วันนี้ดูคู่นี้เนื่องจากมีผู้เล่นไทย2 คนนะแล้วก็เราก็ไม่แน่ใจว่า
นะครับบ่ายโมงตรง JT ของแนทดาวก็เริ่มแข่งขันนะครับ JT ของแนทดาวก็เริ่มแข่งขันนะ
บีมเขาจะบาดเจ็บขนาดไหน
เดี๋ยวรอรับชมทางหน้าเพจเราได้เลยนะครับ
คาสิโนตบลงนี้เรียบร้อยเลยครับ
ใครสนใจเดิมพันนะครับสามารถไปที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย
2-2
ใครเป็นสมาชิกอยู่แล้วเข้าไปเดิมพันได้เลยนะครับ
สงสัย น่าจะมาโฆษณาคู่นี้เยอะเลยเดี๋ยวได้ไงเดี๋ยวขยายลิงก์นะ เพราะว่าพอน้องบีมไม่ได้เล่นคู่โน้นนะฮะ คนที่ดูแลเพจ ทางโน้นก็คงจะมา ประชาสัมพันธ์โฆษณา การต่อรองราคาที่
レシーブ体制
คู่นี้มากขึ้นนะครับ
岡山ブロード Hattaya で判定アウトです。
โอกายามะนำอยู่3-2เสิร์ฟเตยหยอดเรียบร้อยฮะแต้มแรกแต้มหยอดของเตยนะฮะ
再び
ป้ายเบาๆนะฮะ
ブロードは
ไหลสั้นๆนะฮะจริงๆดูเหมือนจะผิดจังหวะไปนิดนึงนะครับ สำหรับยามากามิเซตเตอร์นะก็ รู้สึกนัดที่แล้วก็ผิดจังหวะกับเตยเหมือนกันฮะสำหรับเซตเตอร์หมายเลข18คนนี้3-3ฮะโตโยต้าเสิร์ฟ
タイ代表選手。サーブレシーブで中本、宇田陣が左に組みました。
放ったのは高柳。これもいいコースをついています。重原。
โตโยต้านำ4-3นะครับ กล้องก็จับมาที่ชิเกระกับ หัตถยานะ อ้าวเสิร์ฟไม่ผ่าน หัตถยา3เกมล่าสุดนี้เธอทำไป17คะแนนทั้ง3เกมเลยนะครับแล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่แล้วได้ VOM ด้วยสำหรับเตยนี่เรียกได้ว่า เป็นม้าตีนปลายเลยนะครับได้ VOM 2ครั้งแล้วนะ
ない限りは今日のスタートのメンバーで戦い続けています。
โอกายามะเสิร์ฟฮะ 4-4 จี้ไปที่ชิเกระ
高橋監督はメンバーではあるが、
เตยอีกครั้งหนึ่งไม่ผ่านนะคราวนี้ โดนจับนะฮะ
あったよのブロードです。
คือวันนี้ถ้าเตย พยายาม บล็อกได้เยอะๆนี่ ก็น่าจะยังแซง รักษาการแซงของทัดดาวนะฮะ
1枚で止めた高柳。
เพราะระยะหลังนี่ทัดดาวบล็อกไม่ค่อยได้เตยนี่โอ้โหบล็อกรัวๆคาสิโน่3 เมตรโอ้โหเรียบร้อยเลยนะ นากาโมโตะนี่รับไม่ได้นะกระชอกออกไปนะครับเป็นแต้มของโตโยต้า นี่เป็นการประสานงานระหว่างลิเบโร่นะครับ แล้วก็เซตเตอร์ยูกิยามากาวินะส่งให้กับคาสิโน่5-5 เตย โอ้โห
ブロック2枚がついているタッチを
ยูริหมายเลข9
その後のボール処理しきれず高柳が得点。
ยูรินี่ก็หัวเสา23นะ177 6-5 โอกายามะเสิร์ฟคาสิโน่ตบลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับคาสิโน่ขึ้นทีไรนี่เป็นแต้มนะ
ダニエル、その後トヨタ車体の選手は
เสมอกัน6-6นะ
心配をしていました。顔に当たったでしょうか。
นี่นะคือผู้ทำแต้มสูงสุดในลีกฮะล่าสุดนี้730คะแนนนะ โตโยต้าเสิร์ฟ
そのまま続行です。
หยอดโอ้โหหยอดใส่บล็อกเลยนะครับ
S1 ローテがトヨタ車体、高柳の
เอนโดนะหมายเลข13
守備が混じっていました。最後に決めたのが遠藤です。
หัวเสานี้สูง174นะเอนโด7-6นะยังคุกกี้สูสีฮะ โอกายมานำอยู่ ระวังคาสิโนอีกครั้งหนึ่งโอ้โหนี่ 2-3 คะแนนติดๆกันนะครับสำหรับคาสิโนตอนนี้ย้ายไปอยู่ด้านหัวเสานะ คาสิโนนี่เอาไม่อยู่เหมือนกันฮะ ตอนนี้แกวนตำแหน่งไปอยู่แดนหน้า ต้องระวังการบล็อกนะฮะเพราะว่าตัวสูงนะ
サーブで重原、須田ダニエル、ウォーカー前。
คาสิโนขึ้นอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยโอ้โห 3-4 คะแนนเลยนะครับสำหรับคาสิโน
ダニエルの
ขึ้นนำแล้วนะครับ8-7
スピード感のあるスパイク
ก็เรียกได้ว่า
飛んでいきました。
ได้เปรียบในเรื่องของความสูงนะ
ダニエル。
เพราะว่าทีมของทางด้านโอกายามะนี่ไม่มีใครสูงถึง190นะส่วนใหญ่เฉลี่ยก็170กว่านะฮะ
試合前の時点で700
ดิบุโรลอง จิกระโอกาวะ
ではありますが、その後の試合もこのまま逃げ切れるのか。
คาสิโน่คราวนี้เปลี่ยนเป็นยอดฮะ ดิเบโลลองไว้
低め3
นากาโมโตะตบลูกนี้เรียบร้อย
リベロ経由の中本。重原思わずコートを塞ぐ。中本柚の得点。
เรายังไม่เห็นซาเอกินัดที่แล้วนี่ซาเอกิกับนากาโมโตะนี่โอ้โหเรียกได้ว่า
あとしばらく
โดนปิดนะฮะ
なかなかプレーの機会は
เปอร์เซ็นต์ในการโจมตีนี่20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะด้อยกว่ามาตรฐานทั้งสองคนเลยนะ
大体半ばあたりから
โอกาวะเจอบล็อก
ぐっと出場機会を増やしています。
อีกครั้งหนึ่ง
トスがやや前。
ออกไปเองฮะ
リトライ。
ไม่ทัช
クロス、
เธอสั่นหน้าแล้วไม่ทัชไม่ทัช
足の長いクロスだったんですが、
ผิดเอง
サイドラインを越えています。
โอกายามะจะได้เสิร์ฟ9-8โอ้ยมาเสิร์ฟโอ้โหบอลแรกรับไม่ดีฮะ คาสิโนอีกครั้งหนึ่งโอ้ทัชไม่เอ่ย
第
ตีออกไปเองฮะ ก็เป็นแต้มโอกายามะขึ้นนำ2 คะแนน
川島と中本の壁、それを見てが
ทีมหนูน้อยเด็กๆ
打ちましたが、
อายุโดยเฉลี่ยอายุน้อยกว่านะครับสำหรับโอกายามะนำอยู่ฮะ10-8
長くダニエルにはきっちりと2枚ブロックが
คาสิโนแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งโอ้โห
川に取らせて決してダニエルレシーブ体制
กระชอกออกไปจริงๆถ้าวิ่งตามดีๆน่าจะได้นะลูกนี้
ここまでその前にタッチネットもありました。
อ้าวได้ฮะเป็นแต้มของโตโยต้านะ โตโยต้า หมายเลข5นะสุดะเสิร์ฟ
ちょうど中央のボール
ตามอยู่ฮะ9-10
レシーバーが少し重なってしまった岡山シーガルズです。川島のブロードではなく、その
โอกาวะขึ้นลูกนี้ บอลเร็ว เซตเตอร์ยกไปหัวเสาโอกาวะอีกครั้งหนึ่งลิโบโลลองไว้
低め
บอลสั้นๆแม่ middle block กะฉวยกาดไม่ได้หยอดหน้าเน็ตแม่ติดนะฮะคุกคิกอยู่หน้าเน็ตเอาใหม่ฮะ
宇賀神と川島、
นากาโมโตะ
中本
ทันไหมโอ้คาสิโนไม่ทันนะ
一つ頭を
เนื่องจากความสูง <laughs> ความคล่องตัวน้อยนะในการที่รับบอลนี่คนสูงนี่สู้คนตัวเล็กไม่ได้นะ ก็เป็นแต้มของโอกายามะขึ้นนำนะ11-9เห็นโดเสิร์ฟครับ
秋吉監督、
11-9
富山県笠岡市の出身。
มา Hattaya ลูกนี้เรียบร้อยแล้วโอ้ไม่ตายฮะกลับมาแก้ได้อยู่นะครับ
センター線を使った
โอ้โหนี่เตยตบสุดแรงเอาแก้ตัวใหม่เตยอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยฮะโอ้โห
岡山への拍手。
แน่เตยนี่
ややブロード、ブロックを
เราเห็นช่วงนี้ 3-4 เกมระยะหลังนี่ได้บอลบ่อยๆเลยนะครับ
シーガルズの
ส่วนแนนทัดดาวไม่ค่อยได้บอลนะ ไล่ขึ้นมาเป็น10-11คาสิโนเสิร์ฟนะ เยื้องย่างเสิร์ฟท่าเธอนะ
今日2点目です。
จี้ไป ยกมา
ダニエルのジャンプサーブ、
นากาโมโตะ
高柳だった
คุกคิกกันหน้าเน็ต
中本。
一番後ろに
โอกาวะ
市議
เรียบร้อยฮะ
立っていた。
ขึ้นมาเสมอเป็น 11-11 นะ
少し体を後ろに傾けて
ก็เรียกได้ว่า น้องๆ โอกายามะยังสู้ได้นะ
ブロックに当たりました。
เป็นเจ้าบ้านด้วยนะเสียงเชียร์ด้วยนะครับ ของเชียร์ก็โอ้ของโอกายามะเป็นส่วนใหญ่
大川
ดาเนียลคาสิโนเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง
昨シーズンは
ยกบอลมานัก
今シーズンはアウトサイドヒッター中心です。
ยอดแม่ อย่าแย่งกัน โอ้
ありませんでした。
ตีออก
ハイセットになっていた。
ทัชน่าจะทัชนะ
相手
ยามากามินะฮะ
だということを
เซตเตอร์ลูกนี้นะฮะ
山上です。
ขึ้นตบเองเลยนะฮะยามากามิขึ้นนำฮะ12-11
セッターの山上が
ก็เรียกได้ว่า
2 点目を決めました。
ในช่วงต้นเซตนี่ก็ยัง
タイムアウトに入っています。
ดูคู่คี่กันอยู่นะครับ
今日は岡山シーガルズ、岡山のホームゲームとなります。岡山、今日と明日ともにこのジップアリーナを
ก็เราดูลิงก์กันนี้ไปก่อนเนาะ
率いますのは川
เมื่อกี้มีช่วงแรกเท่านั้นเองที่รบกวนสัญญาณสวัสดีครับแมวไทยน่ารักนะครับ
今シーズン1月に
แก้วก้าบอกว่าวันนี้ถ้าทีมโมเมแพ้น้องบีมก็ไม่ต้องลง เตรียมซักผ้าพับผ้ารอกลับบ้าน <laughs> น้องบีมนี่ไม่รู้เจ็บมากแค่ไหนเนาะ2
意表をつく
นัด
ミドルブロッカーもアウト
สงสัยบีมจะป่วยยาว ถ้าฟังดูจาก
10